วันนี้นะคะเราก็มาเก็บเงาะนะคะ น่าจะเป็นแบบ ช่วงปลายๆของเขาแล้วล่ะ จริงๆปีนี้เราได้ผลผลิตน้อยมากนะคะ เพราะว่า โดนพายุฝนโดนอะไรแบบนี้เยอะนะคะ ซึ่งแบบ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะว่าแบบวันนี้เราจะได้เงาะสักเท่าไหร่นะคะอืม นี่นะคะเราพยายามจะเก็บมันนะคะ แต่ว่า แบบมันร่วงเยอะมากนะคะ ปีนี้เนาะ อย่างที่ตอนที่เรามาจากคลิปที่แล้วอ่ะ เราจะเห็นว่าแบบเขาติดลูกค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่า เราได้ผลผลิตมาเนี่ย วันนี้ ยังได้ยังไม่ถึงหนึ่งกระสอบเลยนะคะ ซึ่งต้นหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ไม่ถึง สิบยี่สิบ โลอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเงาะของเรานะคะ เมื่อกี้เราเก็บไปละประมาณ หนึ่งตะกร้านะคะ นี่เดี๋ยวเรากำลังจะเอาตะกร้าเนี่ย ขึ้นไปรวมข้างบนเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากหรอกค่ะ เราใช้วิธีปีนนะคะ ว่าตอนนี้เงาะเราอะเห็นแดงๆไหมคะบนนั้นน่ะ ก็คือมันขึ้นสูงแล้วอะค่ะ เพราะว่าล่างๆอะเราก็ตัดออกไปหมดแล้วอะ เนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ทั้งหมดกี่โล นี่นะคะ พอเราได้มาเนี่ย เราก็ มาเอาใบเขาออกก่อน ก็ วันนี้เราคงได้ไม่เยอะนะคะ ตอนแรกเราว่าจะมาเอาร้อยโลเนาะ แต่ว่า ดูแล้วนะคะ มันได้ คงไม่ถึงอะ เพราะว่า
อุ้ยโอ้โหเกือบ
เกือบนะคะ แต่ดี ไม่ต้องถามว่าใส่พระอะไรเนาะ เพราะว่า พระอยู่ในใจนะคะ ไม่ได้แขวนเลย ก็เต็มไปละหนึ่งกระสอบอึ๊บ
เอาให้มีก้านเด้อ
ฮะ
ได้กี่กระสอบ
หนึ่ง
ไม่มี
เราเพิ่งได้กระสอบเดียวนะคะ ซึ่งปกติแล้วอ่ะหนึ่งกระสอบอ่ะ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ สิบโล เต็มที่ก็ยี่สิบอะไรเงี้ย อย่างเก่งเลยนะ มันก็ คาดการณ์ว่าสิบโลแล้วกัน ไม่เข้าข้างตัวเอง
อย่าไปอย่าไปถ่ายแบบ แบตแบต
เมื่อเช้าได้รถด้วย ก็นั่งเป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงนะคะ จริงๆอ่ะเราตื่นมาตั้งแต่ตีห้านะคะ แล้วก็ขับรถมานะคะ สวนของเราเนาะ ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ ก็มาถึงสวนของเราเนาะ ตอนนี้เรา โอ้ยได้ยินเสียงไก่ขันไหมคะ อืม บนดอยเนี่ยนะคะ เขาเป็นหมู่บ้านเนี้ย เป็นหมู่บ้านที่มีคนไม่เยอะหรอกค่ะ ถ้านับหลังคาจริงๆก็ถึงห้าสิบหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม มีร้านค้าชุมชนอยู่หนึ่งร้านนะคะ ถ้าจะหาขนมแบบอะไรดีเนาะที่เด็กๆข้างล่างเขากินอ่ะ บนเนี้ยก็จะไม่มีหรอก ทุกคนก็มีหน้ามีอาชีพนะคะ ทำแบบเกษตรนะคะ เขาก็มีสวนเงาะเนาะซะส่วนใหญ่ แล้วก็ปลูกกาแฟบ้างนะคะ แล้วก็ทำแบบอะไรนะ ใบตองอะค่ะ เอามาม้วนเป็นเหมือนยาสูบเนาะ ซึ่งแบบมันก็ยังมี มันเขาเรียกว่าจ่าตองเนาะ เป็นอาชีพของ ของคนบนดอยนี้นะคะ แล้วก็หาหน่อไม้นะคะ ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนอย่างเงี้ย เขาก็จะไปหาหน่อไม้กันเนาะ อืมเราเนี่ย พยายามตื่นเช้าๆนะคะ ดูสิคะความแบบความดก คือเงาะเราเป็นเงาะที่ไม่ใส่สารเลยนะคะ ไม่ใส่ยาฆ่าแมลงเลยนะคะ ก็นี่นะคะ หนึ่งพวงของเราดูสิ มีตั้งสี่ลูกเลยนะคะ เห็นไหมว่าความ ความดก แต่ว่าบาง บางกิ่งก็อาจจะมีแค่แบบลูกเดียวก็ได้นะ อย่างเช่นกิ่งนี้เป็นต้น หนึ่งลูกนะคะ ไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่เราก็จะได้อยู่ประมาณนี้แหละ นี่นะคะ สดๆเลยนะคะ เราตัดวันนี้เดี๋ยวเราก็จะส่งเลยนะคะ สำหรับคนที่ อ่า สั่งเรานะคะ ก็สั่งมาทางไปรษณีย์เราก็จะส่งให้เลยวันนี้นะคะ อ่า เราก็จะรีบแพ็คเนาะ อย่างช้าสุดก็คือพรุ่งนี้เช้าดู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 กิ่งนี้นะคะ ได้ทั้งหมดหกลูกนะคะ เรามาดูกันว่าแบบมากสุดของเราจะได้กี่ลูกเนาะ เมื่อกี้สี่ เดี๋ยวคลิปเนี้ย ก็คงจะได้แค่นี้แหละสำหรับคลิปการตัดเงาะนะคะ เอาไว้เนาะ อ่าเราประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เรา กำลัง ทำที่พักนะคะ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าแบบ เออ ถ้าสมมุติว่าเราทำเสร็จเนาะ เราก็อยากจะแบ่งปันนะคะ พื้นที่เนาะให้คนอื่นน่ะ ให้เพื่อนๆที่สนใจเนาะ อยากมานอนบนดอยอะไรอย่างเงี้ย เป็นบ้านนะคะ ได้มาลอง ได้มาพักผ่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอก ก็อยากจะทำเป็นโฮมสเตย์นี่แหละอะไรเงี้ย โอ๊ย เท่าไหร่ หกลูก ดูดิ เนี่ยหนาๆเลยเห็นไหม คือมันดีนะ พวงที่มันแบบ ได้ลูกเยอะๆอะ ไม่เสียเวลาตัดเล็มใบ นี่ อันนี้ได้ลูกเดียว เราจะลงอะโวคาโดนะคะ ตอนนี้ ซึ่ง ตอนแรกเราก็ไม่กินอะโวคาโดนะ แต่ พอเรา ลองกินแล้วมันก็โอเคอะ เราก็เลยคิดว่าเออปลูกเลยแล้วกัน แล้วก็เสาวรสนะคะ ที่เราจะปลูก เพราะว่าเราชอบกิน ล่าสุดกินคนเดียวแบบเกือบโลอะ กินไม่ได้ไงไม่รู้อะ อ๋อค่ะนากร ปะ
ครับ เอาเจ้าหน่อย
โล่งเลยค่ะ
เป่งลึงพอละ
ถ้าเมียงเก็บไม่ได้ละ นากรจะทันกฐินไหมอ่ะ บ้านอ่ะ
กระทิน
หลังคาใช่ไหมคะ อ๋อ พรุ่งนี้มาหลายคน ป้าไม่ไปคุยกับนากรนะ ถือแบบมันอะ ได้มากำลังขึ้นไปเจ้า คือเราทำเอง เราทำแบบ จ้าง จ้างคนบนดอยเนี่ยแล้วนะคะ ทำให้เนาะ ที่พักเราอะค่ะ เราก็ทำแบบไปนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันสวยเนาะ เราก็คิดว่าเออ เราอาจจะทำอีกสักหลังสองหลังอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป คือไม่ทำเยอะหรอก ไม่เกินสี่หลังแน่นอน ด้วยพื้นที่เราด้วยนะคะ แล้วก็ด้วย เราดูแลเองอะไรเงี้ย อืม ก็ไม่อยากให้แบบ ยังอยากจะรักษาความเป็นสวนเล็กๆของเราไว้อะไรเงี้ย แล้วก็ให้มันมีผลไม้แบบกินตลอดทั้งปีอะนะคะ คือถ้าสมมติว่ามันเป็นเงาะอย่างเดียวเนี่ย แม่แตงอะเงาะอะจะออกช่วงเนี่ยประมาณเดือนกันยาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ทั้งปีมาอย่างเงี้ย อ๋อ แต่ก็มีสวนเรามีมะปรางนะคะ ก็ได้มะปรางมาอีกเนาะ อืม มะปราง มะปรางแบบ โอ้โห ตอนนั้นเรามาเก็บมะปรางอะ แต่ไปขายไม่ได้เลยนะ ถุงละสิบบาทไม่มีใครซื้อเลย แต่มะปรางดิบอะเชื่อไหมมันอร่อยมากเลยนะ ตอนที่กินกับพริกเกลือค่ะ อืม พอมันสุกอะ มันก็ไม่ค่อยหวานหรอก หรือว่ามันหวานไปเราก็ไม่ค่อยชอบด้วย ภาษาเมืองเรียกว่ามะผางนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย หรือว่าใครที่แบบ ถ้าสมมติว่าบ้านสวนเราเสร็จเนาะ ถ้าใครที่แบบอยากจะมีโมเมนต์แบบมาเก็บเงาะเนาะ ยินดีเจ้า เก็บได้แต่ใดก็เอาไปกินเลย ก็แบ่งให้กินเลยนะคะ กินเถอะ คือปลูกไว้เนี่ยก็ได้ขายมันก็ปีละไม่กี่บาทนะคะ เราปลูกไว้แบบให้มัน อ่า เป็นสวนผลไม้ดีกว่า แบบเล็กๆดีกว่า เล็กๆดูแลกันเองอย่างเงี้ยค่ะ ทำกันเองเนาะ สองคนสามีภรรยา จริงๆต้นเล็กๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นเงาะเล็กๆมันก็ออกนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บแล้วนะคะ
หมดหมดแล้วครับ
หมดแล้วเจ้า คือตอนนี้นะคะ ไม่สามารถจะยกนะคะ ขึ้นข้างบนได้แล้วนะคะ หมดแรงนะคะ เราก็เลยมีพี่มาช่วยนะคะ จริงๆมีแม่อีกคนนึงอยู่ข้างบนละ ทนไม่ไหว ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะ เราก็จะลากไป นี่นี่นี่ สองกระสอบนี้เดี๋ยวจะลากขึ้นไปเอง ดูพี่เขายก คืออย่างที่บอกอะค่ะ ว่าทางอะมันเป็น slope เห็นไหมเนี่ย โลนะ เท่าไหร่ก็อย่าไปต่อเลย เนี่ย ดูกว่าจะได้มาแต่ละถุงนะคะ อันนี้พี่เขาไปช่วยสามกระสอบนะคะ ซึ่งไม่มีปัญญาแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วกลับมาที่ของเรา แทนนะคะ ยังไปไหนไม่ได้เลยนะคะ จะเป็นลม ตอนนี้ก็สักประมาณสิบโมงแล้วเนาะ ซึ่งตอนแรกที่เราพามาตัดเนี่ย มันก็ประมาณหกโมงนะคะ ได้อยู่ประมาณ ยังไม่รู้ว่ากี่โลแหละ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วค่อยว่ากันเนาะ โอเคนะคะ อยากจะให้เห็นนะคะ ว่าแบบเนี่ยตัดเสร็จแล้วใส่อะไรหมดแล้ว จริงๆอ่ะยังเหลืออีกต้นหนึ่งคือ เออ เหลืออีกสองสามต้นแหละ แต่ตัดไม่ไหวแล้วนะคะ ก็มีภารกิจนะคะ พาลูกไปเลย มาเป็นอย่างแล้วเจ้าพี่พันธุ์อ๋อ อ้อย โอเค เดี๋ยวเราจะไปยกก่อนนะคะ ก่อนที่พี่เขาจะยกคนเดียว